กรมอุตุออกมาประกาศเตือนนะครับว่าตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงวันศุกร์จะปรากฏว่าอากาศในหลายพื้นที่จะปั่นป่วนแปรปรวนนะครับโดยที่อากาศในภาพรวมนั้นอาจที่จะร้อนขึ้นมาในขณะที่บางจุดจะมีฝนตกลงมานะครับอย่างในภาพนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ในบางช่วงเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีลูกเห็บขนาดใหญ่เนี่ยตกลงมาอีกด้วยครับ นี่แหละครับก็เป็นภาพที่เราบันทึกได้นะครับเป็นภาพของพายุฝนและก็เป็นลูกเห็บครับที่ตกลงมาในหลายพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พื้นที่อำเภอคลองขลุงหลายตำบลปรากฏว่ากระทบจากพายุลูกเห็บและลมฝนที่พัดถล่มติดต่อกันนานหลายชั่วโมงนะครับทำให้อาคารบ้านเรือนนั้นพังเสียหายไปหลายสิบหลังรวมไปถึงรถยนต์ที่สัญจรไปมาและจอดอยู่ภายในบ้านเนี่ยก็เสียหายไปเช่นเดียวกันครับเนื่องมาจากว่าปริมาณของลูกเห็บที่ตกลงมาเยอะเลยและลูกเห็บบางลูกนั้นยังมีขนาดใหญ่เท่ากับลูกมะนาวนะครับจากการสำรวจเบื้องต้นพบว่าที่ตำบลวังบัวตำบลท่าพุทราและตำบลหัวถนนเป็นพื้นที่ที่เสียหายมากที่สุดครับเพราะแม้แต่ภายในสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ถูกแรงพายุเนี่ยพัดถล่มจนพังเสียหายไปเช่นเดียวกันครับ นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามกับชาวบ้านก็เปิดเผยแบบนี้นะครับว่าไม่เคยเจอพายุลูกเห็บที่ตกหนักแบบนี้มานานแล้วครับหลังจากที่พายุสงบลงหลายคนก็รวบรวมเก็บก้อนลูกเห็บขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็ลงอวดเพื่อนๆนะครับบนโลกออนไลน์ซึ่งก็จะมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ปะปนกันไปด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดเผยว่าเตรียมออกสำรวจความเสียหายของทรัพย์สินและบ้านของประชาชนรวมไปถึงผู้บาดเจ็บให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าของวันนี้เพื่อที่ว่าจะให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับนี่จะเห็นว่าลูกเห็บบางลูกหยิบขึ้นมาจะมีก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้างเห็นบอกว่าก้อนที่ใหญ่มากๆเนี่ยคือขนาดเนี่ยเท่ากับลูกมะนาวเลยนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่กรมอุตุของไทยก็รายงานนะครับว่าในช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังที่อ่อนครับทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะสูงขึ้นกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันแต่ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้บริเวณดังกล่าวนี้มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือในช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ทำให้ภาคเหนือนั้นอุณหภูมิจะลดลงครับระหว่าง 2-3 องศาเซลเซียส ในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังที่อ่อนครับทำให้ภาคใต้ของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังที่อ่อนลง โดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะมีความสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะมีความสูงมากกว่า 1 เมตรครับจึงขอแนะนำนะครับว่าให้ประชาชนบริเวณไทยตอนบนนั้น ให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องมาจากว่าอากาศที่เปลี่ยนแปลง และแนะนำว่าให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมพัดแรงฟ้าผ่าอีกด้วยนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ